โอ้สาวแม่ห้างมีทางปีนี้อีลีเดอร์สมปากกาน้องไม่เป็นสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเคยจะเจาะถึกเจาะถึกเจาะเจาะเจาะเคยจะเจาะถึกเจาะถึกเจาะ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 ถึกเจาะเจาะถึกเจาะเจาะถึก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 เจาะ ขอเสียงแม่ครัวนะครับขอเสียงแม่ครัวแน่เลย
พอเป็นนอนหรอบ่
มีตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดจักจานปะครับ ให้มือเบียดผมแน่ครับให้มือเบียดผม หิวเข่า เคยถึงชอโดนในมาหลายคนละตามสางมันบ่พังแต่สางมันบ่พังสักก็ทอได้ดอกเรียกของชีวิตกลับไปห้างมาแล้ว โยกได้โยกเดาได้เดา อยากได้
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ